18 ธันวาคม 2563 นะคะ มีเงินเข้าค่ะ เงินช่วยเหลือตรงนี้นะคะ ท่านสามารถกดเงินได้ กดได้เท่าไหร่ แล้วใครได้รับเงินตรงนี้บ้าง แล้วมีการลงทะเบียนรอบใหม่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนเมื่อไหร่นะคะ ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
ติดตามรับชมนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารก่อนใครค่ะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ท่านสามารถกดไลค์ได้ที่ Facebook นะคะ tv4thai ค่ะ จะได้ข้อมูลข่าวสารดีๆ เช่นเดียวกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ tv4thai กับปุ้ยเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้มีข่าวสารสาระความรู้ดีๆมาให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยเช่นเคยนะคะ สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนค่ะ ตอนนี้ก็มาดูกันเลยว่า เอ๊ะ วันที่ 18 เนี่ย อีกแค่ไม่กี่วันนี้เองนะคะ จะมีเงินเข้านะคะ มีเงินช่วยเหลือตรงเนี้ยทั้ง2รายการ ซึ่งท่านสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะคะ เช็คกันเลยว่าใครที่จะได้รับสิทธิ์ตรงนี้บ้าง โดยที่เงินต่างๆตรงเนี้ยท่านต้องรับสิทธิ์แล้วก็ต้องรู้นะคะว่าท่านต้องทำยังไงถึงจะได้รับเงินตรงนี้ แล้วก็ลงทะเบียนรอบใหม่จะมาแจ้งให้ฟังเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าคาดว่าประมาณปลายเดือนนี้นะคะ จะมีประมาณต้นปีนะคะ ที่ว่าจะมีข่าวว่าจะเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนรอบ2นะคะ ว่าเอ๊ะ ลงทะเบียนเมื่อไหร่อะไรยังไง เพราะว่ามีใครหลายๆคนนะคะ สอบถามปุ้ยสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนหรือไม่มีบัตรต่างๆนะคะ ถามว่าเอ๊ะตอนเนี้ยเขากระทรวงการคลังเขาไปถึงไหนแล้ว ขั้นตอนพิจารณาเงื่อนไขเนี่ยเป็นยังไง สวัสดิการจะเหมือนเดิมไหม จะมีอะไรแจกเพิ่มเติมหรือเปล่า เพราะตอนเนี้ยเขาก็ยังอยู่ในขั้นตอนพิจารณาถึงรายละเอียดนะคะ โดยคาดว่าจะลงทะเบียนประมาณต้นปี 2564 ตรงนี้นะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย เพราะว่าโรคโควิดเนี่ยทำให้ ประชาชนเนี่ยไม่ได้มีการลงทะเบียน แต่รัฐบาลเขามีการแจกเพิ่มเติมให้ตรงนี้นะคะ ดีใจกับพี่น้องประชาชนคนไทยด้วยที่มีการแจกเพิ่มเติมสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ย 3 เดือนที่แจกเพิ่มนะคะ เผื่อใครยังไม่รู้นะคะ ในเดือนมกราคมกุมภาแล้วก็มีนาคม 2564 เนี่ย เขาแจกเพิ่มเติมให้อีก 500 บาท เท่ากับว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่แน่นอนที่ภาครัฐเนี่ยเขาเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ในบัตรคนจนรอบ2นะคะ ในเดือนมกราคมนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็มารอดูกันเลยว่าเอ๊ะ เปิดรอบ2หรือยังไงนะคะ ก็อย่างน้อยรัฐบาลเขายังมาช่วยเหลือนะคะ ในโครงการนี้ที่เขา ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเพิ่ม 3 เดือน สำหรับใครที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ย ท่านสามารถลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่งนะคะ ซึ่งจะเปิดโครงการตรงเนี้ย คือต้องจ่ายไปก่อน 100 แล้วก็จะได้รับอีก 100 นะคะ ก็แจกให้ 1,500 เท่ากัน แต่คุณว่าคือเขาแจกให้ 3,000 แต่คุณต้องใช้จ่ายไปก่อนนะคะ แต่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยไม่ต้อง มีให้คุณเลยนะคะ500 บาท 3 เดือน แล้วถ้าเกิดใครนะคะที่แบบอยากลงทะเบียนใหม่ แล้วก็อยากรู้คุณสมบัติมีสิทธิ์ที่ควรสมัครไหมรวมถึงวิธีการสมัคร เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดบัตรคนจนรอบนี้นะคะ ต้องมาดูคุณสมบัติกันเลยนะคะว่า คุณสมบัติเนี่ยจะต้องเป็นยังไงนะคะคือต้องเป็นผู้ที่มีอายุนะคะ18 ปีขึ้นไปค่ะแล้วก็ว่างงานนะคะตรงนี้นะคะอย่าลืมนะคะว่างงานหรือมีรายได้ส่วนตัวเนี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีถ้าท่านเกินเนี่ยท่านไม่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้เพราะเขาอยากให้กับคนที่จนจริงๆที่ได้รับเงินช่วยเหลือตรงนี้นะคะไม่มีทรัพย์สินทางการเงินได้แก่นะคะเงินฝากธนาคารสลากออมสินสลากธกส.พันธบัตรรัฐบาลแล้วก็ตราสารหนี้ค่ะหรือถ้ามีทรัพย์สินดังกล่าวเนี่ยจะต้องไม่รวมกันนะคะต้องไม่เกิน 100,000 บาทคือจำง่ายๆค่ะไม่เกิน 100,000 บาทต่อครัวเรือนรายได้ต่อครัวเรือนเนี่ยเป็นตัวประกอบในการพิจารณานะคะ ถ้ามีรถยนต์เนี่ยจะถูกนำมาพิจารณาแต่ถ้ามี 2-3 คันนะคะจะไม่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐตรงนี้ค่ะที่เขา จะเช็คนะคะว่าใครลงทะเบียนได้บ้างแล้วก็อย่างไรก็ตามนะคะตอนนี้มียอดผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งหมดเนี่ย14 ล้านคนซึ่งในปีหน้าจะเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มเติมนะคะแต่คุณสมบัติหรือไม่ว่ายอดจำนวนบัตรคนจนยิ่งสูงขึ้นเท่าไหร่หมายความว่าเศรษฐกิจในบ้านเราเนี่ยกำลังก็ อยู่ในสภาพที่ก็ไม่ค่อนข้างแย่นะคะดังนั้นโครงการนี้จะประสบความสำเร็จได้ก็คือยอดผู้ถือบัตรในแต่ละปีจะต้องลดน้อยลงค่ะคือ พี่น้องต้องมีประชาชนรายได้มากยิ่งขึ้นค่ะเขาก็อยากเลือกช่วยเหลือคนที่จนจริงๆนะคะได้รับเงินได้รับสิทธิ์ช่วยเหลือตรงนี้นะคะ มาดูกันเลยเงิน2รายการที่แจกเนี่ยมีเงินอะไรบ้างก็คือวันที่18เนี่ยค่าน้ำประปาฟรีนะคะ100บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยที่ได้รับสิทธิ์เนี่ยก็คือครัวเรือนเนี่ยต้อง ใช้น้ำประปานะคะไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดเดือนละ100บาทแล้วก็ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะโดยกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเนี่ยสามารถลงทะเบียนได้ที่การประปานครหลวงต่างจังหวัดก็ลงได้ที่การประปาส่วนภูมิภาคนะคะอย่าลืมนะคะต้องลงทะเบียนไปก่อนนะคะเมื่อบิลค่าน้ำมาเนี่ยผู้ใช้สิทธิ์เนี่ยต้องสำรองจ่ายไปก่อนนะคะหลังจากนั้นระบบเขาจะจัดการบันทึกข้อมูลค่ะแล้วก็ทำการโอนเงินสดให้ท่านกลับเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่18ธันวาคมซึ่งเงินตรงนี้ท่านสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะคะรายการต่อไปมาดูกันเลยก็คือรายการค่าไฟฟ้าฟรีนะไม่เกิน230บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนค่ะซึ่งผู้ใช้รับสิทธิ์เนี่ยต้องใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 230 บาทต่อครัวเรือนนะคะ แล้วก็ได้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยที่ท่านต้องลงทะเบียนคือกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์การไฟฟ้านครหลวงค่ะ ส่วนต่างจังหวัดนะคะ ลงทะเบียนได้ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะ อย่าลืมนะคะ ต้องลงทะเบียนก่อน ถ้าไม่ลงทะเบียนท่านจะไม่ได้รับสิทธิ์เงินตรงนี้ แล้วก็ต้องใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 230 บาทค่ะ ทั้งนี้นะคะ เมื่อบิลค่าไฟฟ้ามาเนี่ยต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นนะคะ ระบบจะทำการบันทึกข้อมูลต่างๆค่ะ แล้วก็ทำการโอนเงินสดให้กับเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนค่ะ ในวันที่ 18 ธันวา ซึ่งเงินตรงเนี้ยท่านสามารถกดเป็นเงินสดได้ ถ้าใครหลายๆคนถามว่า เอ๊ะ ทำไมที่ผ่านมายังไม่ได้เงินหรืออะไรยังไงเนี่ย ให้ท่านนะคะ โทรสอบถามนะคะ จดเบอร์โทรไว้นะคะ เผื่อมีข้อสงสัยจดเบอร์โทรไว้เลยค่ะ 02 109 2345 02 109 2345 นะคะ ได้ในวันและเวลาราชการคือจันทร์ถึงศุกร์นะคะ 8:30 ถึง 17 น.ค่ะ สอบถามข้อมูลเขาเลยนะคะ เกิดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่างๆค่ะ ถ้าใครเข้ามาแล้วยังไม่เคยกดติดตามปุ้ยนะคะ ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ปุ้ยด้วยนะคะ จะได้มีความรู้ดีๆ สาระดีๆ ข่าวดีๆ ข่าวแจกเงินมาให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งนะคะ จะได้ไม่พลาดสิทธิข่าวสารดีๆ การแจกเงินต่างๆค่ะ ก็ช่วงปีใหม่แล้วก็เผื่อเรามาดูว่าของขวัญปีใหม่มีอะไรแจกเพิ่มเติม เดี๋ยวถ้ามีอะไรแจกเพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยวปุ้ยแจ้งให้ทราบอย่างน้อยได้แน่ๆ 500 บาทนะคะ เป็นเงินพิเศษตรงนี้สำหรับพี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ